ครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ10 นาที นะครับพิธีถวายผ้ากฐินก็จะเริ่ม นะครับตอนนี้พระครูปทุมดุจโยภาพเจ้าอาวาสนะครับก็ได้ มาถึงศาลาแล้วนะครับก็อยากจะให้พุทธศาสนิกชนที่ มีรายชื่อตามที่ ท่านได้ จองผ้าไว้นะครับก็มีตัวแทนเพราะปีนี้เนี่ยผืนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเป็นมีส่งมาตัวแทนทั้งหมดมีแค่13ผืนเองนะครับดังนั้นพุทธศาสนิกชนที่ตั้งใจแล้วจะมาทำเนี่ยนะครับก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์ให้ท่านเนี่ยได้ทำบุญที่ตู้ นะครับบริเวณหน้า ศาลาใหญ่นี่นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับที่บอกเอาไว้คือ ลำดับที่1ถึง6ศาลาใหญ่ ลำดับที่7 8นะครับก็เป็นศาลาศรีเมือง ลำดับ10อาจารย์เจ๊กก็เป็นอาจารย์เจกนะครับสำหรับที่อาจารย์เจกก็เป็นศาลาจตุมุข นะครับเป็นศาลา อันดับที่9ถึง13นะครับมี13ชุดเพราะนั้นพุทธศาสนิกชนที่ ตัวแทนนะครับพุทธศาสนิกชนที่เป็นตัวแทน นะครับใน 13 ชุดเนี่ยนะครับก็ขอให้ ท่านเนี่ยได้ขึ้นประจำที่ได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้ เจ้าอาวาสนะครับคือพระครูประสิทธิ์โยภาสท่านได้ เดินทางขึ้นมาบนศาลาแล้วนะครับเพราะว่า เราจะเริ่มพิธีประมาณไม่เกิน10 นาทีนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์สมบัตินะครับประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนทีนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณหมู ครับสำหรับท่านที่จองผ้าไตรไว้นะครับ ท่านที่จองผ้าไตรที่จะถวายในปีนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้ ประจำที่ได้แล้วนะครับขณะนี้พระคุณเจ้า ได้มาสู่ศาลาการประเรียนเรียบร้อยแล้วอีกสักครู่จะได้เริ่มพิธีการ ถวายผ้ากฐินในปีนี้หลังจากนั้นหลังจากที่ถวายผ้ากฐินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ทำการถวายทอดผ้าไตรเป็นลำดับต่อไป และ เมื่อถวายผ้าไตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ทำการกรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้าณบริเวณศาลาใหญ่เรียบร้อยหลังจากนั้นพระคุณเจ้า9 รูปจะ ไปที่ศาลาจตุรมุขและอีก9 รูปจะไปที่ศาลาศรีเมือง เพื่อรับผ้าไตรเป็นลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตนำเรียนข้อมูลทุกท่านได้รับทราบตามกำหนดการนะครับ ขณะนี้ใกล้พิธีการแล้วนะครับสำหรับท่านที่ จองผ้าไตรไว้กรุณาประจำที่ที่ศาลาที่ มีรายชื่ออยู่นะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ครับสำหรับท่านที่นำอาหารมาออกโรงทานนะครับ ทางวัดลาดบัวขาว โดยท่านพระครูประทุมบทศิโอภาส เจ้าวาดวัดลาดบัวขาวเจ้าคณะแขวงประเวศสะพานสูงและคณะสงฆ์พร้อมคณะกรรมการวัดลาดบัวขาวก็ต้องขออนุโมทนาบุญทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับรายชื่อนั้น ถ้าขาดตกบกพร่องไม่ได้ประชาสัมพันธ์ร้านใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถือว่าบุญนั้นเราได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วเมื่อเราได้นำอาหารมาถวายณวันนี้ นะครับมาร่วมเลี้ยงด้วยกันนะครับซึ่งรายชื่อก็มีนะครับ บริษัทบุญพามีเอนจิเนียริ่งข้าวเหนียวไก่ทอดส้มตำ คุณสิริกรภูริวัฒน์ หอยทอด ปลากิมไข่เต่า น้ำตะไคร้ ว่าที่ผู้สมัครสก.มธุรส หรือคุณเบนซ์พรรคเพื่อไทย ประธานสภาวัฒนธรรมเขตสะพานสูง ขนมจีนแกงเขียวหวาน ไข่ต้ม
ฮัลโหล ฮัลโหล
และไอศครีมนะครับ ลำดับต่อไป นางสาวบุญเรียมพวงมณีพร้อมครอบครัวน้ำดื่ม คุณสุกัญญา ฮิรันการพร้อมครอบครัว ขนมหวานของแกงกะทิมะพร้าวอ่อน
ฮัลโหล ฮัลโหล
ครอบครัวคุณพ่อสำเนียงวิชาสอน ยำแหนมสดคุณจำนงถมยาคุณเรนู
ฮะ ศาลาเหรอ
คุณวัย คุณสมชายบัวสุขครอบครัวบัวสุข
ข้างบนเหรอ
นะครับเครื่องดื่ม
เมือง
คุณประสงค์คุณวันเพ็ญบัวสุขนะครับร่วมมาเป็นคณะ
อ่าอ่า อันไหน
นะครับ
ศาลาสีเมืองอยู่ไหน
นำเครื่องดื่มมาบริการนะครับ ร้านหมอยาเคหธานี คุณแม่อุ่นรอดเงิน ปลาแนมน้ำอัญชัน คุณขัตติยาภูผาลาดหมูปิ้งข้าวเหนียวคุณพรยุภารองยศ พร้อมกลุ่มเพื่อนๆส้มตำซุปหน่อไม้น้ำดื่ม คุณประพีหรือคุณต่อยหมู่บ้านนักกีฬา บ้านพรหมช่วยผัดหมี่โดนัทจิ๋วขนมโดนัทคุณสมใจผัดหมี่คุณสาวขนมหวาน ร้านซีฮอตคิทเช่นข้าวน้ำพริกมะขามไข่ต้มขนม ครับทั้งหมดนี้คือ ท่านที่มีจิตศรัทธานำอาหารมาร่วมจัดเลี้ยงในงานทอดกฐินนะครับ ลำดับ